หวัดดีครับ FC แฟนช่องของตรงเตงพารวยครับ มื้อนี้แอดก็ได้มาหาปู่คือเก่าครับ ครับ มาดูปู่ ศาลากันมีแต่นั่งลานครับ ท่านใดยังเฮ็ดยังเป็นเรื่องเป็นราว มื้อนี้แอดก็สิมาขุดคานครับ ขุดคาน ขุดคาน ต่อคานออกมา มาเคลียร์ดินเคลียร์หยังปรับที่ให้ปู่ครับ ว่านี่ดีใจครับ เจ้าภาพผู้เพิ่นสร้างครับ โอ้ ได้เป็นล้านล้านแตกครับ มื้อวานนี่ 5335 อัดล่างอย่างเดียวครับ เจ้าภาพเพิ่นก็ได้หลาย ได้เป็นล้านครับ แอดก็จะมาครับ ขุด ปรับดินเคลียร์ดิน ของเทคานตรงนี้จะสร้างเป็นห้องให้ปู่พักครับ ปู่นอน ห้องนี้จะเป็นห้องนอนครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ข้างในก็จะเป็น ตอนนั้นเป็นหม่องรับแขกญาติโยม ห้องน้ำก็ทันได้ขึ้นอยู่ครับ ห้องน้ำ เสาก็มีแล้ว ไม้ก็มีแล้ว กระทั่งแอดกับหัวแต่ดำนาก็ทันได้แล้วครับ เหลืออยู่ประมาณจักสามสี่นะ ลำตะกร้า มื้อนี้ก็ได้มาสวยเนี่ย พอมื้อเช้าก็ไถนาอยู่ ไถนาคาดไว้ แป้นดำครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของหลวงปู่ครับ ครับ เบิ่งไกลเบิ่งนั่น วันนี้ก็มากับผู้สร้างครับ เพิ่นก็ไปรับอยู่บ้าน ดีใจนำเพิ่นครับ เพิ่นทำบุญมันก็ได้บุญตอบแทน อันนี้รถผู้เจ้าภาพสังกะสีก็มาจอดถ่ารอครับ ท่านก็ได้หลาย งวดเมื่อกี้ก็ได้หลาย ได้หลายสู่คนครับ เสี่ยโป้เจ้าภาพสังกะสีหลังคาครับ ก็ถืกหลายคือกัน เพราะธรรมดาของปู่จะบ่หลายหางครับ สองหาง สามหาง สองหางครับ ประมาณสองหาง 352 ก็ตัดเลนครับ ตัวใดซื้อได้ก็ได้ ตัวใดซื้อบ่ได้ก็ตัดถิ่มครับ ครับ เดี๋ยวปู่ แล้วเราก็จะเข้าไปหาปู่ครับ เพราะว่า FC ฝากเงินฝากหยังมาให้ทำบุญกับปู่ครับ
เอาเงิน FC มาถวายปู่นำ คุณอุทัยคำเสียง ปะอุ500 บาท คุณเดือนภูจำนง300 บาท คุณตะวันชัยเชษฐ์200 บาท ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ให้รำรำรวยๆเด้อเอาเงินมาถวายปู่ซอยปู่สั่ง ให้รำรำรวยๆสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ ปะอุปะอุ นี่เด้อค่ะถวายปู่แล้วเด้อค่ะเด้อ ปู่
พระ
อันนี้เอานี่ถวายเด้อ อันนี้ของเฮา ตั้งเลย
เอาปู มารับนะครับผม
คุณสำเนียง คุณอุทัยสำเนียงปะอุ ผู้เห็นหงบอ
สุขาธิมาสุปาจโรสุสิโอสุปากโรราใจปโรกละตาเทวัง
รับพรน้ำปูเด้อค่ะ FC
มูตับอานบุปทานบุโหกังเปายูเด <coughs> ขอให้ท่านทั้งสองนี้ จงประสบแต่ความสุขทุกเมื่อเถิด อติเตกาเลเทสนาสุกันทังกาวิตวาเทวปุตโตกายเรโยหาราวเรวติเปเฉยะ <coughs> วัฏฏะยิทังอรบุขังวาปารบุขังวาปุเรวติจิตเตสีเตสังสุตวาปริโถทาทารันจาปปะโรสุโขติขอให้ผู้ท่านหลายนี้จงประสบแต่ความสุขเมื่อเถิดข้าพเจ้าขอปรารภถึงเทวดาทั้งหลาย เราได้กุดีเทวดาเราได้ใจสถิตแล้วอากาศกุดีขอจงมาประชุมกันวันนี้ขอผู้พูดเหล่านั้นทั้งหมดท่านเป็นผู้พิชีพิโสปนัสท่านทั้งหลายจงฝากพาที่กรบเถิดเราจะกล่าวภาษิตเพื่อเป็นเกิดจะได้บุญไม่เป็นบาปเป็นวิบากชอบทำบาปการแก่ผู้ให้ฐานทั้งหลายเราได้ก็ดีคือเป็นผู้พี่บักเดียนชอบทำบาปการเหล่านั้นขอทั้งหลายจงไม่ทำให้ตีจิตแก่ผู้ท่านทั้งหลายเหล่านี้เถิดพอเป็นการตอบแทนขอวิสัทธาของผู้วิเจตนาและเป็นผู้วิเจตบริสุทธิ์แต่ก็เป็นผู้มีอนุภาพน้อยส่วนเทวดาทั้งหลายจนพีฤทธิ์มากและแปลกกัน ท่านทั้งหลายเป็นพวกกูที่สาบานกายที่บุรุษหลายลูกใจที่ผู้แลขอทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทจงปรึกษาผลทนผลทานเหล่านี้ขอให้ผู้ทานเหล่านี้จงมีอายุนะสุขภาพสามสุบัติจากปัญหาทุกคนเถิดสเปพุทธาสุกิตาสปัตตมาปตาสปะสังกปาตุยังวุโตสปะทานัจติท่านทั้งหลายยินได้ทานขอให้หลายจงซึ่งความสุขการไม่ว่าชาติที่ชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งถึงความพ้นทุกข์ถึงบรมสุขนิพพานกุกนาโดนเถิดที่ทางปฏิทางทุมหังเกปะเบวัติปิจโต สัพพีปุรินโตสังกปาจันโทปรโสยถามณิโสติโรโสยถาสัพพีติโยวิวัจันโตสัพพโลกเวราจตุมาเทพวัตวันลายโยสุขีติกายุโกภาวะอาภิวาทนาสีริจริจังพุทธาปจาจิโรจัตโรธรรมาวัติติอายุโนสุขังภาลา แต่แสงโหนก ตายไปแล้ว30 ปีแล้ว ที่ป้าเมียได้ลูกสองคนได้สอนเรา โหลดทรงฟังความเฮาอยู่เอามาขุดเตือนกันมา เขาบร้องปัญญาเด้ เดี๋ยวว่าสอนเรา บอกว่าบ่ถึก บ่แมน ทุกอย่าง พ่อแม่ปัญหาไปแล้วเฮามีแต่เพศพระจาง ได้ยังตื่มเนี่ยล่ะมาแต่ตัวร่อนจ้อนมามี บ่เหตุบ่เจ้าบ่อยู่บ่กิน มันก็ดีแล้วตัวที่บ่ให้เพิ่น เว้าเช่นจังได๋ว่าจะดอกว่า อยู่ที่ <laughs> สอนอ้าวแล้วสอนผีให้นี่ว่าจะดอก <laughs> แต่หวงว่า สอนหลายเติบอยู่มาดีสองคนนึงหลอดพุ่น เฮียกยามมันสูงสูงพุ่นล่ะจะเป็นถนนบานเป็นสี่แยก มีต้น ไม้เนื่องไปทั้งปีเนื่องเหมือนกัน บาดนี้เราบ้านนั่งสอนอยู่กับมัน พอจะพูดจักรยานเซซอนกันมา แล้วเลยมาไว้หลาย อ้าวอ้าวอ้าว มาเด็ด มันเลี้ยวบ่ทันจักรยานฟาดลงร่องน้ำถนน ทั้งสองทั้งสองทั้งสองอะไรทั้งจะไอ้นี่มันยางนี่เออ มันเลขสิมาออกตกเก้าอีกบนเนาะอะไรวะ <laughs> คิดเท่านั้นแหละเขาหาเลขเนาะจากกี่วางใดคันเป็นอาจารย์มันเคยออกถูกเก่า <laughs> ทั้งสองทั้งสองว่าซั่นคันเป็นจังซี่ว่าสิออกถูกทั้งล่างทั้งบนถูกเก่าเลยล่ะแต่เก่าอ่ะ <laughs> ย่างขึ้นไปพุ่น แต่บ้านนั้นอยู่หุบเขา ขวางตะเวนจังซี่ล่ะ ผู้ใดขี่รถไปได้พุ่นจักรยานซ้อนกันมาบักไวเลย ตกลงคลองเลย ล่องน้ำถนนหินล่ะ
อืมได้แล้ว
หามแล้วกัน แต่ไอ้หนึ่งบ่เห็นเด้ เพราะว่าตกมันสิตกลงน้ำไอ้หนึ่งคือนี่สองสองทั้งสองยางขึ้น
อืม อืม
โอ้ว่าก็มักพิจารณา <laughs> ผู้ละเป็นผู้เจรจากูเป็นทนายเถื่อนตัวไป <laughs> เป็นผู้ตัดสินว่าแล้วอยู่ว่า นางกบกูสู่แต่แสง แต่กี้เขาอยู่บ้านนี่ล่ะเดี๋ยวมีอะไร ตายหลายปีแล้ว ว่าสิขาดว่า30 ปี ตาย ก่อนเขาบริ ตาย รู้จักอยู่ ได้สอนเราจะได้จากเมียได้ลูกสองคน ว่า ฝันผู้ชีพ ฝัน แต่ว่ากันเป็นจังซี่ คิดว่า ต่อไป เมื่อหานิ้วก็จะมีหานิ้วเลยล่ะ <laughs> ว่าได้เพิ่มหกดอก เป็นวิธี ฝันก็ได้ ฝันไป เพียง แต่ว่าวันเอามันมีละแม่ มันมีละแม่ วันเที่ยวมันมีละแม่แต่ว่าระยะนี้มัน โอ้เนี่ยพี่น้อง แต่เฮามันก็สิอยู่ร่วมกันแล้วล่ะ งมเข็มในทะเล <laughs> งมเข็มในทะเล ถ้า มันดี มื้อเจ้าก็มีเงินหรอก ข้อยก็พอได้กินได้ใช้นำ แม่นน้อยก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าวันนำโชคกันบ้านนา คำ บ้านนาคำ